DKS Present
Surprise, motherfucker.
มาเป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับ Steam Summer Sale ที่ผ่านมาโดนกันไปกี่ร้อยกี่พันแล้ว ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมเป็นหนึ่งในที่ ผมเสียตังค์กับ Steam Summer Sale ลดราคาโดนไปหลายเกมเลยทั้ง Scribblenauts และเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผม Nether ก็โดนไปแล้วโอ้ยหลายเกม ไอ้ New game เลยดีกว่าผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงแต่คะแนนรีวิว 90/100 นะฮะใน Steam แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเกมแนว puzzle นะผมก็เป็นคนเล่นเกมแนว puzzle ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าน่าสนใจครับภาพก็ดูโอเคนะสวยนะใช้ได้อยู่ เอานั่งหลับเหรอ ทำไมเหมือนมีเสียงกลน หลับหรือเปล่า หลับจริงด้วยไม่ใช่เหรอ เหมือนได้ยินเสียงกลนเอาไม่ใช่ไม่หลับไม่หลับเอากำลังเศร้าเอาเสียงร้องไห้ <laughs> ดอกไม้ตาย ดอกไม้ ไม่น่าใช่ดอกไม้น่าจะเป็นคนมากดอกไม้นั้นอ๋อ เฮ้ย มีคนตกน้ำอ๋อคนนี้สินะที่ตายไป กำดึงได้ไหมดึงไม่ได้ หนักอะไรหนักตูดหรือหนักนม เขากำลังเศร้าอยู่ไม่ได้ไม่ได้มา แม่ แม่จมน้ำตายครับ แล้วเอาศพขึ้นมาได้ยังไงอะ กำ โหชีวิตช่างน่าเศร้าจริงๆแม่จมน้ำตาย ผมขอโทษนะแม่ที่ผมช่วยแม่ไปไว้ไม่ได้ เป็นความผิดผมเอง เป็นความผิดผมเองอะท่านแม่ <laughs> ท่านแม่ ท่านแม่กลับมาได้ไหม อ้าวเฮียมาตามคำขอ <laughs> มาเป็นวิญญาณเลย ไอ พูดอะไรวะไม่รู้เรื่อง ภาษาอะไรอ่ะ อย่าเศร้าไปเลยนะลูกรัก อย่าเศร้าไปเลย มันไม่ใช่ความผิดของลูก กรรมเห็นดวงวิญญาณแม่แต่ไม่อาจแตะต้องได้อายีอายี ดาดาว่าอะไรวะ มานี่หน่อยมานี่หน่อย ผมก็ไม่รู้มันพูดว่ามันไม่ได้พูดภาษาอังกฤษอะสรุปว่าอายีคือชื่อเราใช่ไหม อายี เราเป็นคนเล็กเหรอ ผมจะใช้จอยเล่นนะฮะเกมนี้ น่าจะใช้จอยเล่นได้ สะพานตรงนั้น มีอะไรเหรอ มีคนป่วยอยู่หนึ่งคนครับ แล้วบ้านตรงนั้นคือที่ที่เราจะต้องเอาเขาไปส่งหรือเปล่า เหมือนว่าเขาป่วยตรงนั้นเป็นพยาบาล อ๋อ น้องชายกับพี่ชายนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค พร้อมยัง เฮ้ย ต้องกดปุ่มพร้อมกันงี้เลยเหรอ โห เล่นยากนะเนี่ย โอเค ไป ค่อยๆเข็นไป ทางนี้ดิ เอ้ย เออ ทางนี้ โอเค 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 ค่อยๆเข็นมา อย่านะ อย่านะ คนป่วย เออ เมื่อย แป๊บ พักแป๊บ เออ เอาใหม่ เออ เมื่อย <laughs> ออกกำลังกายไหมลุง sit up หน่อยลุง sit up ขึ้น ลง ขึ้น <laughs> เอาไปไป อย่าแกล้งลุงเดี๋ยวลุงตาย เฮ้ย ทางนี้ โอ้ มันบังคับยากมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ คือมันบังคับยากจริงๆครับ เข็นมา เฮ้ย ทางลาดชัน ใจเย็น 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 โอเค เข็นมา อย่าไอดิลุง โอ้ เดี๋ยวก็ติดหวัดลุงเนี่ย โอ้ ผมยิ่งอ่อนแอ อ่อนแอทางใจ ฉันแค่ขาดความอบอุ่นทางใจ เย้ ลุงบอกอย่าไอโห น้ำลายกระเด็นเต็มหน้าแล้วเนี่ย โอ้ ไป เข็นมา เข็นมาคุณพี่ชาย โอ้ย คือผมเมื่อยมือมากหรือว่าผมกดจอยแบบ LT กับ RT ค้างอยู่2อันน่ะ ตอนนี้ผมกดค้างทั้งหมด3ปุ่มอะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มอนาล็อกอะครับ โอ้โห อ๋อ ทางนี้ เลื่อนมา come on come on เอ้ย แป๊บนะ audio ไม่มีนี่เหรอ ไม่ใช่ how to play มันคือ subtitle อะเหมือนจะไม่มีให้เปิด ไม่เป็นไร ตอนนี้รู้แค่ว่าแม่มันตายกับ จะต้องพาลุงคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาล หรือคลินิกหรืออะไรสักอย่าง นี่คือน่าจะเป็นช่วงเกมยุคเก่านะครับ โอเค แล้วทีนี้ทำยังไงอะ เดี๋ยวนะ น้องชาย สลับไม่ได้เหรอ หรือว่าเราเล่นได้แค่พี่ชายอย่างเดียววะ สงสัยจะเล่นได้แค่พี่ชายเว้ย โอเค เดี๋ยวมากดสะพานนี้ก่อน กดยังไงวะ อ๋อ เฮ้ยการบังคับงงมากนะครับ งงมากๆจริงๆ งงจริงๆ คืองงมากอะ เอาไป ดูเหมือนว่าจะต้องทำอย่างนี้ อ้าว เฮ้ย ช่วยเขียนด้วยดิ เออ จะได้เร็วๆ เลี้ยวขึ้นมาข้างบน เลี้ยวดิ เลี้ยว เออ อย่างนั้นแหละ เลี้ยว เออ อย่างนั้นแหละ เออ หัน หัน ต้องช่วยกันหัน ไป เข็นไป คุณพี่ชาย อ๋อ แล้วไงต่อ แล้วก็ต้องมีคนขึ้นไป ไอ้ละ ไอ้คันหมุนมันอยู่ข้างบนอ่ะ กระโดดไงวะ กระโดดไง น้องชาย ทำไมขยับน้องชายไม่ได้อ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ต้องขยับน้องชายได้ดิ เดี๋ยวนะ ดู option ก่อน how to play rotate camera rotate camera right little interact อ๋อ รู้แล้ว โอ้โหบังคับไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยผมบอกเลยแบบ ประสาทสัมผัสต้องสุดยอดอะโอเคถ้าให้ผมเดาผมเชื่อว่าน้องชายจะต้องขี่คอพี่ชายขึ้นไป อ้าวไม่ได้เว้ย พี่ชายก็อุ้มสิครับ ขึ้นไปได้ไหมหรือว่าพี่ชายนี่ไงโถจริงด้วยเอาปีนขึ้นไปส่งตัวขึ้นไปแย่ขึ้นไปเลยน้องชาย นั่นแหละเยี่ยม โอเคตอนนี้ผมต้องคือเกมนี้ผมต้องบังคับ2ตัวละครพร้อมกันอ่ะคือแยกประสาทไม่ออกอ่ะ งงว่า ถ้าเกิดว่า ผมจะบังคับน้องชายเนี่ยผมต้องใช้อนาล็อกขวาแล้วก็คือครึ่งขวาของจอยเลยอะครับนะ แล้วมันหมุนยังไงอะ หมุนยังไงวะ หรือว่าต้องใช้2คนวะต้องใช้2คนแน่เลยวะเอางี้มานี่ก่อนเดี๋ยวลุงป่วยตาย พี่ชายน่าจะกระโดดได้นะเฮ้ยพี่ชายกระโดดขึ้นไปเลย ทำไมพี่ชายต้องมาลองรับอย่างนั้นน่ะ มันหมุนไม่ได้อะมันต้องใช้2คนหรือว่าพี่ชายมันปีนตรงนี้ได้เลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีเชือกนี่หว่าต้องปล่อยเชือกมาให้พี่ชายปีนแน่เลยวะ ใช่ไหมจริงด้วยโถเอ้ย โถเอ้ยมานี่มานี่ ปีนพี่ชายปีนจริงด้วยครับไปน้องชายวิ่งไปลองนั้นเลยโอเคเดี๋ยวพี่ชายอยู่ตรงนี้เองโอเคพร้อมนะ หมุนหมุนยังไง โอ้โห จริงวะเนี่ย แล้วหมุนอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย เอางี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าผมต้องกดยังไงในจอยนะครับถึงจะเล่นได้ขนาดนี้โอเคเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับไอ้ที่ผม หมุนเมื่อกี้ผมกดอย่างนี้นะครับคือผมควบคุมพี่ชายใช่ปะผมกดนี่LT นะครับแล้วก็กดน้องชาย RT แล้วผมก็ต้องหมุนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยอันนี้คือหมุน เนี่ยผมต้องหมุนขึ้นอย่างเงี้ย หมุนอย่างเงี้ยหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเล่นยากมากอันนี้ก็คือการควบคุมน้องชายนะครับผมต้องใช้อนาล็อกฝั่งขวาอันนี้ก็คือควบคุมพี่ชายต้องใช้อนาล็อกฝั่งซ้าย โอเคเดี๋ยวไปต่อกันนะ โอเคน้องชายต่อนี่ต้องควบคุมขนาดนี้เลยโหเกมนี้สุดยอดมากครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยแล้วก็ท้าทายเอานั่นไงหมอมาแล้ว คุณหมอมาแล้วครับทุกท่านครับ เฮ้ยเดี๋ยว โทษปิดพัดลมก่อน
Afia.
เสียงมันเข้าใหม่
Ia ia.
เอาไปเลยไปเลยเอาครูลุงคนป่วยเข้าไปเลย นะ นะครับ <coughs> ไหนดูซิเป็นไรขอหมอดูหน่อย
Na.
ล่ะ
Maridaki.
ฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ
Sadi.
ทำไมอ่ะ
Aya.
ป่วยแค่นี้เองอ่ะช่วยไม่ได้เหรอ
Fida wade.
มันมีอยู่ทางหนึ่งนะยังไงอ่ะ
Tai.
เอางี้ฉันจะบอกให้
Saiki.
เอาคัมภีร์นี้ไป
Tarida.
นายจะต้องไปเอายารักษามาซึ่งมันอยู่ไกลมาก ตามที่นี่นะเข้าใจไหมจะต้องไปเอามาให้ได้ ถ้าอยากให้ พ่อของนายนี่พ่อปะวะให้เดาว่าพ่อ เราจะต้องไปนะ โอเคเดี๋ยวไป ลุยเลยสองพี่น้อง ไปเอายารักษาให้ ถ้าผมเดาว่าเป็นพ่อแล้วกันเพราะมีสีผมเหมือนน้องคนเล็กนะฮะ นะพ่ออดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอายามาให้ ซึ่งมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพูดอย่างนั้นหรือเปล่า ข้าก็ไม่อาจรู้ได้ <laughs> โอเคไป เอ้ยเดินดีๆนะเว้ยกูเริ่มงงกับการควบคุม โอเคแล้วทีนี้เราจะต้องไปไหนถ้าให้ผมเดาก็คือเราจะต้องไปทางเอ้ยมึงบังคับดีๆเด้วิ่งไปวิ่งวิ่งไปเนี่ยผมต้องบังคับอย่างเงี้ยโอ้ยากมาก เอาไปเร็ว ทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ผ่านอ่ะ ทำไมไม่ให้ผ่านอ่ะไปไม่ได้เหรอเอาไปไม่ได้กูไปทางนี้ก็ได้อ่ะดิไปดิสไลด์ลงไปสไลด์ไปโอ้โอ้ยายลื่นเอาใจเย็นใจเย็น ไม่ฉันกลัวน้ำแค่นี้เองอ่ะแค่นี้ก็ไปได้ไม่พี่ชายข้ากลัวน้ำจริงๆใจเย็นๆนะโอเคเดี๋ยวฉันแบกไปเองเดี๋ยวว่ายน้ำไปนายขี่หลังฉันโอเคไหม ฉันไว้ใจพี่ชายได้ไหมเนี่ย โอเคนายไว้ใจฉันได้นายไม่ต้องห่วงหรอกอ๋อไอ แม่มันเคยจมน้ำไงนะ แม่มันเคยจมน้ำ ก็เลยแบบกลัวน้ำนี่ก็เดี๋ยวเกาะหลังไปอย่างนี้โอเคเข้าใจแล้ว มาพี่ชายจะปกป้องน้องชายเองประเด็นคือว่ายไปไหน ไม่รู้อ่ะอูเดาว่ายมาทางนี้ก่อนแล้ว ผมเดาว่าต้องว่ายมาทางนี้ผมก็ว่ายไปก่อนนะ โอเค โอ้โอ้อย่าจมน้ำโอ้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  ฮ่าข้าเกือบจมน้ำตายแล้วให้ตายสิพี่ชายแต่ตรงนี้ต้องไปไงอ่ะปีนขึ้นได้ไหมอ่ะ น้องชายปีนได้ปะ โอเคปีนได้เฮ้ย ไอหมอนั่นมันวิ่งไปแล้วว่ะเราจะต้องแอบไปเพราะตรงนี้มันไม่ให้ผ่าน เอ้าน้องชายปีนไม่ได้อ่ะ พี่ชายจะต้องรอเอื้อมมืออีย่าเฮียเลยเราน้องชายยังปีนไปไม่ได้เลย รอแป๊บ รอแป๊บนะพี่ชายข้ากำลังปีนไปหน่อยพี่ชายเฮ้อเฮ้ยทำไมปิดประตูหนีอ่ะ เอ้าไอ้นี่กวนตีนเนี่ยว่ะฮ่าฮ่าผ่านไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าเอาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ กูจะผ่าน เอางี้พี่ชายอยู่นิ่งเดี๋ยวขอขี่หลังแป๊บ เปิดเดี๋ยวนี้บ้าเอ้ย ข้าจะไปเอาย้ายพ่อข้า อุ้มขึ้นมาได้ไหมพี่ชายลองอุ้มสิ บ้าเอ้ยผ่านไม่ได้ เอางี้ ต้อง กูจะ เดี๋ยวไม่ได้ไว้ตรงนี้มัน objective มันแค่ให้เคาะประตูเอางี้ตอนนี้น้องชายปีนขึ้นไปได้ไหมพี่ชายก็ปีนได้ โอเคปีนขึ้นไปอ๋อต้องมีพี่ชายต้องปีนขึ้นไปก่อนคนหนึ่งปะ มันต้องมีคนขึ้นไปก่อนคนหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้อ่ะ น้องชายขึ้นไปได้ไหมไม่ได้เว้ยเอางี้พี่ชายลองยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ให้น้องชายปีนขึ้นไปได้ไหม ส่งขึ้นไปได้ปะ ไม่ได้เหรอดันตัวขึ้นไปไม่ได้เหรองั้นเอาน้องชายไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็พี่ชายดันขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ไอ้นี่มันจะ <coughs> ขึ้นไปไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ เอาไงดีวะ <coughs> เดี๋ยวผมขอเวลาคิดแป๊บนะครับคือเกมพวกนี้เวลาเล่นมันจะต้องใช้ความคิดใช้เวลาหน่อย ทางไปทางเดียวที่จะไปได้ก็คือจะต้องมาทางนี้สินะ เดี๋ยวนะ หลบให้น้องชายปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปไม่ได้อะ แล้วพี่ชายทำอะไรได้บ้างพี่ชายดันน้องชายขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้เหรอ จะต้องมีคนขึ้นไปข้างบนก่อนอะ อ้าว อ๋อรู้แล้ว เอางี้ อ๋อต้องปล่อยอนาล็อกครับต้องปล่อยอนาล็อกโอเคผมเข้าใจละ ทีนี้จะไปยังไงล่ะโดดข้ามไปได้ไหมโอเคน้องชายโดดได้หรือเปล่า โอเคโดดผ่าน ระวังตกตายนะเว้ย โอเคผมรู้แล้วก็คือเฮ้ยโอ๊ยงงว่ะ โอเคน้องชายปีนได้ไหม ปีนได้โอเคปีนได้สบายมาก จริงๆพี่ชายควรจะให้น้องชายไปก่อนนะเว้ย เฮ้ยไม่ได้ดิพี่ชายต้องไปก่อนไปสำรวจทางข้างหน้าว่าไปรอดไหมอะไรประมาณเนี้ย นะน้องชายลงมาเร็ว come on โอเคสองพี่น้องเราจะไปเอายาให้พ่อกัน ไหนตรงนั้นมีอะไรกันทำไม Hold LBRT rotate camera อะไรวะอ๋อ เข้าใจแล้ว rotate camera คือการเปลี่ยนมุมมองนะครับ เป็น2ปุ่มนี้นั่นเองโอเค ทีนี้เราจะต้องค่อยๆไป ทำไมเด็กคนนี้จะต้องหลบซ่อนด้วยอ่ะเขาไม่ให้เด็กสองคนนี้เข้ามาในเมืองเหรอ เนื้อเรื่องแบบประมาณว่า สองคนนี้เป็นเด็กบ้านนอกไม่ให้เข้ามาในเมืองอะไรประมาณนี้ปะ ผมก็ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวนะ ในเมื่อคุณลุงยังไปไม่ได้ คุณลุงยังหลับอยู่ ผมจะลงไปข้างล่างยังไงดีถ้าเกิดกระโดดลงไปผมก็ว่าตาย ลุงทำยังไงดีเนาะโอ้ยทางนั้นไง ไปละ แล้วต้องมาทางนี้ครับทุกท่านครับมาปีนขึ้นมาไป ไป มานี่ดิ มานี่โดดลงมาเย้ ตรงนี้ก็มีเชือกให้ปีน ปีนขึ้นไปเลยเย้ปีนขึ้นไปน้องชายปีนตามพี่ชายไป พี่ชายจะต้องนำหน้าเสมอ เอารอ กูปีนอยู่พี่ชายก็ใจเย็นดิแหมพี่ชายทำไมพี่ชายรีบอย่างนี้นะพี่ชาย โอ้โห เดี๋ยวนะจะไปได้ไหมเนี่ยใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างนั้น โอเคกูว่าน้องชายแม่งไปไม่ได้แน่เลยว่ะเอาไปได้ไปได้ไปได้ โอเคโดดลงไปเลยโดดลงไปเลยฟืบนั่นแหละ ฟืบหล่อนเอ้ยทางนี้ทางนี้อย่าตกโอเค อ้าวมันล็อกประตูอีกแล้วอ่ะ มันแกล้งเราหรืออะไรวะทำไมมันไม่ให้เราไปวะเราเป็นครอบครัวที่ชอบโดนแกล้งอะไรประมาณนี้ปะ เอ้ยผ่านไปไม่ได้งั้นตัวเล็กก็ต้องผ่านได้โอเคทีนี้ตัวเล็กจะผ่านยังไงล่ะ เฮ้ยนั่นหมาหรืออะไรวะน่ะตัวมันเริ่มอะ โอเคเราจะมาหมุนตรงนี้ หมุนแป๊บ ปล่อยหมาออกมากัดมันเลยนี่แกล้งกูมากแกล้งกูมากเหรอฮะแกล้งกูนักใช่ไหม โดนหมาไล่ไป <laughs> โอเคในเมื่อทางเปิดออกแล้วเราสองพี่น้องก็ไปกันต่อนะฮะแม่ สมน้ำหน้าวาย โตเป็นควายกลัวหมาตัวเล็กนิดเดียวกระจอก ที่แกล้งคนอื่นแกล้งได้โดนกูแกล้งกลับเป็นไงล่ะสะใจ <laughs> ไปเลยน้องชาย โอเคแล้วตรงนี้มีอะไรต่อเหรอ ตรงนั้นมีคนหลับอีกแล้วอะ เราต้องไปตรงนั้นโอเค ทีนี้คือจะไปยังไงล่ะ ต้องหาทางทำให้สะพานมันลงมาให้ได้นะครับซึ่งเราจะลงไปสำรวจข้างล่างก่อนว่าที่กดสะพานมันมีไหมอะไรประมาณนี้ มีปะวะไม่มีตรงนี้ก็แค่มานั่งเฉยๆอะแล้วเราจะไปยังไงวะ ป้าทำอะไรอะ ป้า ขัดตัวให้หมาอยู่อาบน้ำให้หมาอยู่ ซึ่งบ้านหลังนี้หลังคาบ้านหลังนี้ก็ปีนไปไม่ได้อ๋อคันโยกมันอยู่ข้างบนเว้ยแต่ว่าตาลุงคนนี้แกหลับอยู่อะ ทำอะไรได้บ้าง อ้าว สาดแม่งเลยตื่นได้แล้วฮ่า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  ว่าเฮ้ยเด็กเวรเล่นอะไรเนี่ย กดสะพานให้ข้าหน่อยเร็วๆ เร็วกดสะพานให้หน่อยดิ เอ้าไม่กดสะพานให้กูอีกยิงยิงไงยิงแล้วเด็กเด็กต้องทำไงต้องปีนขึ้นไปเหรอ เอา เออมึงเลิกหัวเราะเหอะมึงให้กูทำไงมึงก็ว่ามา ต้องทำไงไหนพี่ชายหลบสิ พี่ชายเดินตรงนี้ได้ไหมพี่ชาย ทำอะไรได้บ้าง ต้องให้พี่ชายคุยเว้ยเชื่อดิ อ่ะอ๋อข้าจะไปตรงนี้ เปิดสะพานให้หน่อย โอเคต้องให้พี่ชายเป็นคนเคลียร์ครับเอาไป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 ไหนก็ไปเลยพวกเองอะฮ่า ไปครับลุยต่อ แท้แดแดมแดแดม ออกนอกหมู่บ้านเลยเอาละต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับผมเอ้ยเดี๋ยวจบ cutscene นี้กัน โอเคเนี่ยแค่นี้แหละ save แล้วบ๊ายบายสองพี่น้องผจญภัยฮ่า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 เธอจะเป็นมาเฮดไรเรา